อ่านะครับก็สวัสดีนะครับวันนี้วันอังคารนะครับนะก็พบกับผมนะครับแอดมินบิวนะครับวันนี้ก็มาทำการ ไลฟ์สดนะครับให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับนะวันนี้ก็ขอเสนอนะครับรถเข้าใหม่นะครับเป็นนิสสันนาวาร่านะครับ เป็นรถกระบะนะครับแคปนะครับ สวยๆนะครับเดิมๆจากโรงงานนะครับนะคันนี้ บอกเลยว่าคุ้มมากๆเลยนะครับนะกับรถปีใหม่ๆนะครับนะ ก่อนอื่นนะครับก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมกันนะครับไลฟ์สดของ คิงคองบิ๊กคาร์ นะครับนะ ก็ขอฝากกันไว้ด้วยนะครับช่วยกันนะฮะกด ไลค์กดแชร์นะครับนะขอเพียงคนละหนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ เดี๋ยวผมแอดมินขออนุญาต แชร์ก่อนนะครับนะสวัสดีสี่ผู้ชมนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับนะสวัสดีครับ สวัสดีคุณอนันต์นะครับสวัสดีคุณน้องสาวคนเล็กจอมโวยวายนะครับนะสวัสดีครับ นะเดี๋ยวดูรถกันรอบๆสักครู่นะครับระหว่างที่แอดมินขอทำการแชร์นะครับสักครู่นะครับ บอกเลยว่าคันนี้นะครับสวยจัดๆนะครับนะรถเดิมๆนะครับจากโรงงานนะครับนะ อ่านะครับ เดี๋ยวเราดูรอบๆกันก่อนนะครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้าชมนะครับสวัสดีครับที่นี่ คิงคองบิ๊กคาร์ นะครับรถยนต์มือสองสมุทรสาครนะครับนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กันนิดนึงนะครับนะ ช่วยกันนะครับคนไทยด้วยกัน <laughs> อ่าเดี๋ยวผมขอแชร์สักห้ากลุ่มก่อนนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้าชมนะครับ อ่ะโอเคผมแชร์เรียบร้อยแล้วนะฮะ สวัสดีนะครับคุณฟุกสวัสดีครับ อ่าคุณฟุกเที่ยวบ่อยนะครับคุณฟุก แอดมินเห็นนะฮะ <laughs> อ่าโอเคเรามาดูรถกันดีกว่านะครับนะ ก็รถคันนี้นะครับนิสสันนาวาร่านะครับรถคันนี้นะครับเป็นรถปีนะฮะ อ่าสองพันสิบเจ็ดนะครับนะรถคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซีนะครับเป็นรุ่นตัว V นะครับย้ำนะฮะตัว V นะฮะ กับรถคันนี้นะครับเราเปิดราคาขายอยู่ที่ สี่แสนนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับนะถ้าป้ายแดงนะครับก็น่าจะราคาราวๆสักหกแสนกว่าบาทน่าจะได้นะครับนะกับตัวนี้นะฮะ นะ บอกเลยว่า คุ้มค่าคุ้มราคานะครับกับรถปีใหม่ๆนะครับนิสสันนาวาร่านะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาไล่ดูสเปคกันดีกว่านะครับ ของรถคันนี้นะครับนะ อ่ะเริ่มต้นกันเลยฮะกับไฟหน้าของเขานะครับ ลักษณะไฟนะครับมากับโคมนะครับแบบ multi-reflector นะครับหลอดไฟด้านในนะครับเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับ แล้วก็ตัวลักษณะของโคมนะครับมีการตัดด้วยโครเมียมนะครับรู้สึกให้ความรู้สึกหรูหรา ดูดีทันสมัยนะครับนะถัดมาครับบริเวณกระจังหน้านะครับเป็นลักษณะซี่แบบนอนนะครับนะถ้าตัวรุ่นธรรมดานะครับตรงนี้จะเป็น ลักษณะคล้ายๆพลาสติกนะครับสีออกเทาๆนะครับแต่พอเป็นรุ่นกลางขึ้นไปนะครับก็จะเป็นสีโครเมียมแบบนี้นะครับ ให้ความรู้สึกดูแบบว่าหรูหรานะครับนะ ถัดมาครับ บริเวณด้าน กันชนนะครับนะทางด้านซ้ายและด้านขวานะครับก็จะมีไฟตัดหมอกนะครับตรงนี้ก็จะเป็นมีที่ครอบโครเมียมเช่นกันนะครับนะตัดกับตัวรถ ดูดีทันสมัยนะครับนะกับตรงจุดจุดนี้นะครับ อ่าเป็นไงฮะอันนี้คือบริเวณด้านหน้าของเขานะครับ นาวาร่านะครับ body ของเขานะครับค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับนะ หนักมากๆเลยนะครับในส่วนของฝากระโปรงนะครับรับรองว่าเรื่องถ้าถูกชนนะฮะ ไม่ค่อยจะยุบนะครับอันนี้คือ ข้อดีทางด้านเรื่องความปลอดภัยนะครับนะ อ่าถัดมานะครับเรามาดูในส่วนของล้อกันบ้างนะครับอันนี้คือล้อเดิมนะครับจากโรงงานครับผมให้ดูด้านข้างก่อนนะ นี่นะครับเดิมๆนะฮะไม่มีการล้นออกมานอกจากซุ้มโป่งแต่อย่างใดนะครับ อ่ะถัดมานะครับเรามาดูล้อกันนะครับล้อนี้เป็นล้อเดิมนะครับจากโรงงานนะครับเป็นล้ออลลอยนะฮะของค่ายนิสสันเองนะครับนะ กับขนาดนะครับเอ่อเป็นล้อขอบสิบหกนะครับ มากับยาง Bridgestone นะครับ ยาง Bridgestone นะครับขนาดสองศูนย์ห้านะครับนะ อ่าโอเค ถัดมาครับกระจกข้างนะครับ จะเป็นโครเมียมนะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวนะครับดีไซน์เก๋ๆแบบนี้เลยนะครับนะ คล้ายๆเครื่องหมายถูกกับหัวนะครับหรือว่าไนกี้นั่นเองนะฮะ โอเคส่วนประตูนะครับก็เป็นมือจับโครเมียมเช่นกันนะครับแล้วก็มีปุ่ม keyless นะครับนะ สะดวกสบายนะครับในการใช้งานนะครับกุญแจรถคันนี้เป็นกุญแจรีโมทนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันอีกทีหนึ่งเนาะ ถัดมานะครับด้านข้างประตูนะครับก็จะมีการเขียนระบุชัดเจนนะครับว่าเป็น สองจุดห้า นะครับ ดี ดี ที ไอ นะครับ วี จี เอส Turbo นะครับนะสำหรับรถคันนี้นะครับ อ่า ลวดลายนะครับค่อนข้างจะสวยงามเลยนะครับนะ บางคนก็ชอบแบบบึกบึนนะครับก็ไปใส่โอ่งล้อเอาอีกนะครับนะก็ดูแบบ แข็งแรงนะครับ เป็นเหมือนถ้าเปรียบเป็นผู้ชายก็เหมือนผู้ชายบึกบึนนะครับนะแบบว่า บุกป่าลุยเขานะครับหรือว่าเป็นผู้ชายพันแกร่งนะครับนะ กำลังเยอะๆนะครับอ่ะ ถัดมาครับไฟท้ายนะครับนะ ดีไซน์นะครับรูปทรงทันสมัยนะครับสวยๆแบบนี้นะครับนะ หลอดไฟข้างในนะครับลักษณะเป็นวงกลมๆนะครับนะ เปลี่ยน ถ่ายทำใหม่ ดูแลรักษาง่ายนะครับราคาก็ไม่แพงนะครับนะสำหรับหลอดไฟนะฮะอ่ะถัดมานะครับ ป้ายเพจนะครับนาวาร่าเงาๆแบบนี้เลยนะครับนะสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับ บริเวณฝาท้ายนะครับมีที่ล็อกนะครับนะบางคนสงสัยรถกระบะมีที่ล็อกท้ายไว้ทำไมในเมื่อสัมภาระ บน กระบะท้ายก็หยิบได้นะครับเราไม่ได้ล็อกเพื่อว่ากันคนขโมยของที่กระบะท้ายนะครับเราล็อกเพื่อกันไม่ให้ฝาตรงนี้ครับมันหลุดตกลงมาด้านล่างนะครับอาจจะเป็นอุบัติเหตุนะครับสำหรับ คนที่นั่งกระบะท้ายนะครับหรือว่าผู้ที่สัญจรร่วมเส้นทางเดินทางด้วยกันนะครับนะ ก็ต้อง save เขา save เรานะครับนะอ่ะถัดมานะครับก็จะมี กล้องมองหลังด้วยนะครับนะติดมาจากโรงงานนะครับ นะใสๆแบบนี้เลยนะครับภาพไม่มัวแน่นอนนะครับ อ่ะ รถคันนี้นะครับเป็นรุ่นตัว V นะครับมี เพลทโชว์ชัดเจนนะครับตัว V นะฮะแล้วก็กันชนท้ายนะครับหรือบันไดหลังนะฮะ ก็ใหม่ๆกริบๆแบบนี้เลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะครับแต่ก่อนดูด้านในเดี๋ยวทางผมแอดมินนะฮะขอดู นิดนึงนะครับว่ามีใครคอมเมนต์พูดคุยอะไรไหมนะฮะ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีเลยนะฮะ สวัสดีทุกท่านนะครับ คุณเอกรัตน์บอกว่าสวยจัดนะครับนะ แล้วก็สวัสดีคุณสม นะคะนะครับสวัสดีนะครับ อ่า โอเคเดี๋ยวเรามาดูภายในกันครับก็ย้ำกันอีกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่นะครับเราที่นี่นะครับ คิงคองบิ๊กคาร์ นะครับบริษัท ขายรถยนต์มือสองนะครับตั้งอยู่บนถนนเอกชัยนะครับนะติดอยู่กับห้างแมคโครนะครับนะ อ่าเห็นไหมฮะไม่เห็นนะฮะอ่าโอเคไม่เป็นไรนะฮะอ่ะเรามาดูภายในกันต่อนะครับลักษณะกุญแจนะครับเป็นกุญแจรีโมทนะครับนะ อันนี้มีปลอกหุ้มมาให้แล้วนะครับจากเจ้าของคนเก่านะครับนะ อ่าแล้วก็มีปุ่ม keyless นะครับสะดวกในการเปิดปิดประตูนะครับนะ อ่านะฮะ อ่ะเรามาดูภายในกันดีกว่านะครับ ก็ภายในนะครับรถคันนี้นะครับติดฟิล์มมานะฮะสีก็ค่อนข้างจะทึบหน่อยนะครับผมน่า ขอเดานะฮะน่าจะเป็น อ่า หกสิบแปดสิบหรือเปล่านะครับนะไม่แน่ใจนะครับแต่คิดว่าน่าจะใช่นะฮะก็เป็นฟิล์มคุณภาพนะครับจากไฮคูนะครับนะ อืมใครๆก็รู้จักนะครับ ถัดมานะครับบานประตูนะฮะมือจับก็จะเป็นโครเมียมเช่นกันนะครับแล้วก็สวิตช์ควบคุมประตูนะครับก็จะเป็น ปรับด้วยไฟฟ้านะครับสะดวกสบายในการใช้งานนะครับตัวบานประตูนะครับตรงนี้ก็จะบุ เป็นลักษณะ พลาสติกนะครับแต่เกรดค่อนข้างดีนะครับทำออกมาลวดลายคล้ายๆเป็นลายหนังนะครับนะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นผ้านะครับ เย็บด้วยได้สีออกเทาๆนะครับนะ เป็นผ้าอะคันทาร่านะครับสวยๆเลยนะฮะรถ แพงๆรถสปอร์ตนะครับนิยมใช้กันนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูกันนะครับซอกในนะครับเดิมๆนะครับจากโรงงานนะฮะ น็อตไม่มีการแกะนะครับนะ อ่านี่นะครับให้ดูทั้งสองด้านเลยนะครับนะสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับ นะ อ่า แผ่นเพจโรงงานนะครับอยู่ครบดีนะครับนะนะ อ่าทีนี้เรามาดูภายในกันนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทรถก่อนนะครับแล้วก็เปิดกระจกเนาะจะได้ มองเห็นกันชัดๆนะครับนะโอเคผมขอสตาร์ทแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะดูนะปัดเลื่อนไมล์ไปพลางๆนะฮะ อ่าสตาร์ทชึ่งเดียวติดเลยนะครับนะ แล้วก็หน้าจอติดดิจิตอลนะครับบริเวณตรงกลางเป็นรถหมุนๆนะฮะเท่มากเลยนะครับแล้วก็มีการแจ้งเตือนนะครับว่าตอนนี้รถ เปิดประตูอยู่นะฝั่งคนขับนะครับนะซึ่งผมก็เปิดอยู่จริงๆนะครับนะ แหม อ่ะโอเคเดี๋ยวผมเปิดกระจกแป๊บนะครับ อ่ะโอเคเราจะได้เห็นภายในชัดๆกันนะครับ อ่ะถัดมานะครับห้องโดยสารภายในนะครับ บริเวณหลังคานะครับก็จะเป็นสีคุมโทนด้วยสีครีมนะครับนะขาวๆนะฮะสะอาดๆนะครับ และตัวเบาะนะครับเป็นสี ดำนะครับมากับลักษณะเป็นผ้านะครับบริเวณตรงกลางจะเป็นเนื้ออะคันทาร่านะครับนะ สวยๆแบบนี้นะครับมีการทำลวดลายนะครับเป็น ริ้วๆๆนะฮะเล็กๆนะครับนะ แล้วก็เย็บนะครับด้วยได้นะครับ สีออกเทาๆขาวๆนะครับนะก็ดู เก๋ๆดีนะครับ อ่านี่นะเบาะก็ปรับแมนนวลนะครับนะอ่ะถัดมาครับบริเวณคอนโซลนะฮะ ก็จะเป็นพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยนะฮะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับรถคันนี้เป็นตัว V นะครับฟังก์ชันที่ให้มาที่พวงมาลัยครับค่อนข้างจะครบถ้วนเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็น ทางด้านปรับชุดเครื่องเล่นนะครับนะทางด้านซ้ายมือนะครับนะแล้วก็ cruise control นะครับ ทางด้านขวามือด้านบนนะครับแล้วก็การรับสายวางสายโทรศัพท์เชื่อมต่อนะครับนะก็สะดวกสบายในการใช้งานนะครับ สะดวกปลอดภัยนะครับ ไม่ก่อให้เกิดอุบัติเหตุนะครับนะขับขี่ระมัดระวังนะฮะ ถัดไปนะครับก็พวงมาลัยนะฮะ มี ระบบนะครับถุงลมนิรภัยนะครับคู่หน้านะครับนะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะฮะของผู้โดยสารด้านหน้านะครับนะอยู่ตรงนี้นะครับแอบโอเคเดี๋ยวเรามาดูหน้าปัดเรือนไมล์กันบ้างนะครับ อ่ะมาดูกันชัดๆนะครับนะ ก็หน้าปัดเรือนไมล์ของรถคันนี้นะครับก็เป็นลักษณะของ ไฟ แอล อี ดี นะครับสีขาวนะครับนะแล้วก็บริเวณตรงกลางนะครับก็เป็น หน้าจอดิจิตอลนะครับบอกเวลานะฮะบอกอุณหภูมินะครับ และรถคันนี้นะครับวิ่งกันอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน กว่ากิโลเมตรนะครับนะถือว่าไม่มากไม่น้อยนะครับสำหรับรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับนะ โอเคนะครับอ่ะถัดมาบริเวณตรงกลางกันบ้างนะครับของคอนโซลนะครับก็จะมีชุดเครื่องเล่นนะครับ วิทยุนะครับ ซี ดี นะครับหรือว่ามัลติมีเดียต่างๆนะครับนะเนี่ยก็มาเปิดดูกันหน่อยนะฮะว่าเป็นยังไงนะครับนะอันนี้ก็เป็น หน้าจอนะครับของวิทยุ เอฟ เอ็ม นะครับนะ เก้าสิบสาม ทู Fahrenheit นะฮะ <laughs> อันนี้ไม่ได้ค่าสปอนเซอร์แต่อย่างใดนะครับ อ่ะ ถัดมาบริเวณตรงกลางนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของชุดเครื่องปรับอากาศนะครับนะลักษณะการดีไซน์ก็สวยๆนะครับนะ คือดูแล้วเข้าใจง่ายนะครับใช้งานง่ายนะฮะ มีปรับ ฮีเตอร์ด้วยนะครับเข้าหน้าหนาวแล้วนะฮะหลายๆรุ่นไม่มีนะครับ แต่รุ่นนี้มีนะครับนะ ขึ้นดอยไปเที่ยวนะฮะถ้าภายนอกมันหนาวก็ อยู่ในรถก็ได้นะครับสำหรับคนที่กางเต็นท์นะฮะ นะอ่ะโอเคดูกันต่อฮะ ก็มี ปุ่ม power outlet ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับรถ Nissan Navara นะครับเท่าที่ผมทราบเนี่ยมีสามจุดนะครับ ก็มีตรงนี้นะฮะหนึ่งนะครับนะแล้วก็ด้านบนนะฮะเนี่ยนะครับ เปิดออกมานะฮะเอาไว้ต่อเสียบกล้องนะฮะ สะดวกสบายนะฮะสายไฟสั้นนิดเดียวก็ถึงแล้วนะครับ นะแล้วก็มีอีกจุดหนึ่งถ้าผมจำไม่ผิดอยู่ใน ที่พักแขนนะฮะไม่ใช่ครับ นี่นะฮะที่พักแขนก็มีอีกหนึ่ง ช่องนะครับโอ้ แบบว่า ไม่รู้จะชาร์จอะไรนะครับเต็มไปหมดเลยนะครับนะ อ่ะถัดมานะครับ รถคันนี้นะครับก็จะมี ยู เอส บี port ด้วยนะครับแต่ก็ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับอย่างละหนึ่งจุดนะครับนะ อ่ะถัดมาครับ บริเวณ ตรงกลางนะครับก็จะมีเกียร์นะครับเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดานะครับรถคันนี้นะครับหก speed นะครับ แล้วก็เกียร์ถอยหลังนะครับเป็นลักษณะกดลงนะครับแล้วก็โยก ขวานะครับแล้วก็ลงนะฮะนะก็จะเป็นการถอยหลังนะครับเดี๋ยวผมกดให้ดูนะฮะนะนี่นะครับ จะได้ดูกล้องหลังไปด้วยกันนะฮะนะนี่นะกดก่อนนะครับแล้วก็โยกนะฮะแล้วก็เอาลงนะฮะ พอลงเสร็จแล้วตำแหน่งอยู่ในเกียร์ถอยหลังนะครับนะนี่นะฮะหน้าจอก็จะขึ้นนะฮะ เป็น กล้องหลังนะครับนะมองทัศนียภาพนะครับว่าด้านหลังเรามีอะไรบ้างนะครับนะก็มีเส้นเตือนนะฮะว่า ปลอดภัยนะครับเส้นเขียวเส้นเหลืองเส้นแดงนะฮะนะ ก็เราต้องดูปัจจัยอื่นๆด้วยนะครับรอบข้างนะครับจะได้ไม่ชนนะฮะนะ อ่ะโอเคก็ถัดไปนะครับ ดูเพดานกันบ้างนะครับก็เพดานนะฮะก็จะมีที่บังแดดนะครับยังหุ้มพลาสติกอยู่เลยนะครับแล้วก็มีกระจก นะครับนะแบบพับนะครับนี่ นี่นะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับนะ อ่านี่นะครับ แล้วก็มีช่องเก็บใส่แว่นนะครับนะอ่านะฮะ แล้วก็ไฟเพดานนะครับนะ นี่นะครับ แล้วก็มีบริเวณตรงกลางของห้องโดยสารอีกจุดหนึ่งนะครับ อ่าโอเค แล้วก็รถคันนี้นะครับนะ มีชุดเอกสารนะครับอยู่กันครบๆนะครับนะ ก็จะมีคู่มือนะครับ ผู้ใช้รถนะครับนะแล้วก็สมุดรับประกันนะฮะการบำรุงรักษาหรือว่า Book Service นะครับหรือว่า Warranty นั่นเองนะครับนะเกี่ยวกับการ Maintenance นะครับก็อยู่ครบนะครับประวัติรถคันนี้นะครับ เข้าศูนย์ต่อได้สบายๆนะครับนะรู้ที่มาของรถอุ่นใจปลอดภัย แน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดู ในส่วนแคปด้านหลังกันนะครับก่อนที่จะไปดู ห้องเครื่องกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดู แชทนิดนึงนะครับนะ มีใครอยู่บ้างนะฮะก็สวัสดีนะครับ สิบสามคนดูนะครับนะสวัสดีนะครับคุณสามารถสวัสดีนะครับคุณแก้วนะครับรถคันนี้นะครับราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถปี สองพันสิบแปด นะครับนะเป็นตัว สองจุดห้า วี นะครับบอกเลยว่า ใหม่มากๆนะครับนะคุ้มค่าคุ้มราคาน่าใช้สุดๆกันไปเลยนะครับนะ อ่ะเรามาดูบานประตูแคปกันนะครับ บานประตูนะครับก็ค่อนข้างจะ สวยๆใหม่ๆกริบๆเลยนะครับนะ ดูสิครับเราดูไปพร้อมๆกันนะครับนะ อ่าแล้วก็ถัดมานะครับบริเวณซอกนะฮะ เดิมๆโรงงานนะครับเห็นไหมฮะน็อตไม่มีการแกะขยับไขใดๆเลยนะครับนะ มีแต่ฝุ่นนะฮะเดี๋ยวเราจัดการปัดกวาดเช็ดถูให้ใหม่นะครับนะ อ่ะแล้วก็นี่นะฮะบริเวณ ห้องโดยสารด้านหลังนะครับหรือว่าบริเวณแคปนั่นเองนะครับนะ เป็นเบาะหนังนะครับนะตรงนี้ก็จะเป็นผ้านะฮะอาคันทาร่านะครับ อ่าแล้วก็มีช่อง แอร์นะครับสำหรับด้านหลังนะฮะอีกสองช่องนะครับสามารถปรับได้ด้วยนะครับนะนี่นะ ปรับได้นะฮะโอ้โหนี่ คือสะดวกสบายนะครับนั่งข้างหลังก็เย็นได้นะครับนะ ถ้าเย็นไม่พอนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดกระจกแป๊บนึงนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดู ห้องเครื่องด้านหน้ากันนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดแชร์กันหน่อยนะครับ อ่าเดี๋ยวดูห้องเครื่องเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะแจ้งเรื่องเรทราคาผ่อนนะครับ ว่ารถคันนี้ผ่อนที่เท่าไหร่นะฮะ เราไปกันอย่างช้าๆนะครับเราไม่เร่งรีบนะฮะ เพื่อต้องการให้ทุกท่านได้ดู ได้ชมกันเยอะที่สุดนะครับ อ่าผมขอ แป๊บหนึ่งนะครับนะ อ่าโอเคฮะ ต้องขออภัยด้วยนะครับนะอ่ะ โอเคเรามาดูห้องเครื่องกันบ้างนะครับรถคันนี้นะครับนะ ลักษณะห้องเครื่องนะครับนะรถคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับสี่สูบนะครับนะ พิกัด สองพันห้าร้อย ซีซีนะครับ เรามาไล่ดูรายละเอียดกันดีกว่านะครับนะภายในนะครับอ่าดูจากมุมท้ายนะครับ นะน็อตฝากระโปรงอ๋อพูดผิดนะครับขออภัยน็อตแก้มนะครับไม่มีการแกะไขใดๆนะครับนะ ชุดปรับ ชุดระบายอากาศนะครับนะ ท่อนะครับ อินเตอร์นะครับ แผงหม้อน้ำนะครับนะสมบูรณ์นะครับ น็อตไม่มีการแกะขยับนะครับ แบตเตอรี่ใหม่นะครับนะ นี่นะครับน็อตไม่มีการแกะขยับนะครับจุด mark เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับนะจุด แต้มสีนะฮะนี่นะครับจากโรงงานนะครับสีชมพู อยู่ครบนะครับเราไม่ได้แต้มเองนะครับมาจากโรงงานนะครับ นะน็อตฝากระโปรงนะครับไม่มีการแกะนะครับ ฝากระโปรงคมๆนะครับนะ สติกเกอร์อยู่ครบนะครับไม่มีการแกะนะครับ สมบูรณ์มากๆนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับนะ รถของเรานะครับทุกคันนะครับรับประกันนะครับเครื่องยนต์นะฮะเกียร์ หนึ่งปีนะครับหรือว่าระยะทาง สองหมื่น กิโลเมตรนะครับนะคอมชาร์จชาร์จคอมแอร์แบตเตอรี่นะครับอีกหกเดือนกันไปเลยทีเดียวนะครับนะหรือว่ารถ มีอะไร งอแงหรือ ติดขัดตรงไหนนะครับเข้ามาดูมาชมมาคุยกันได้นะครับนะสำหรับรถ ของเรานะครับดูแลหลังการขายนะครับนะถึงจะหลุดเกินปีไปแล้วนะฮะก็เข้ามาคุยกันได้ครับเรามีดีลไว้กับหลายๆ dealer นะครับหรือว่าหลายๆร้านนะครับนะที่เราทำธุรกิจร่วมกับเขานะครับก็จะได้ราคาที่ถูกกว่านะครับที่ลูกค้าไป ดิ่งตรงไปซื้อเองนะครับเพราะนั่นจะเป็นราคาหน้าร้านนะฮะนะถ้าได้ราคาที่เป็น dealer พันธมิตรกันนะครับก็จะได้ ราคา rate อะไหล่นะครับหรือว่าซ่อมบำรุงที่ถูกกว่านะครับอ่าก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับสำหรับลูกค้านะครับ อ่าโอเคผมขออนุญาตปิด ฝากระโปรงก่อนนะครับ อ่าโอเคเรียบร้อยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู rate ผ่อนกันนะครับว่ารถคันนี้นะครับผ่อนกันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับก็ขอทวนกันนิดนึงนะครับรถคันนี้นะครับนิสสันนาวาร่านะครับปีสองพันสิบ สิบ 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 สิบอะไรลืมอีกแล้วนะฮะแป๊บหนึ่งนะครับ ปีสองพันสิบเจ็ดนะครับนะเป็นตัว สองจุดห้า วี นะครับหรือว่าเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับมีเทอร์โบนะครับนะ กับราคาขายนะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ กับราคาผ่อนนะครับนะ หกปีนะครับย้ำว่าหกปีนะเจ็ดสิบสองงวดนะครับตกที่งวดละ แปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทนะครับ แปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทนะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับนะหกปีนะฮะคุณได้รถ ใหม่ๆกริบๆสภาพดีแบบนี้นะครับกับออปชั่นที่ให้มาครบครันเลยทีเดียวเลยนะครับ สำหรับนิสสันนาวาร่านะครับ บอกเลยว่า rate ประมาณนี้นะครับคุณได้รถปีใหม่ๆแบบนี้นะครับถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับนะ ผ่อนกันไม่แพงนะครับ อ่าเป็นไงครับมีใครสนใจมั่งไหมครับนะสามารถทักมาสอบถามได้นะครับหรือว่าโทรติดต่อนะครับนะ ทางเรายินดีให้บริการและคอยตอบคำถามนะครับ โอเค งั้นสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอฝากรถคันนี้กันไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับนิสสันนาวาร่านะครับ ไว้เดี๋ยววันพฤหัสนะครับจะเอารถอะไรนะฮะมาไลฟ์ให้ทุกคนได้ดูกันต่อนะครับก็เดี๋ยวไว้ติดตามรับชมกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่นะครับ โอกาสหน้าสวัสดีครับ